ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ มาเบิ่งสวนแตงโมนะครับ หลังจากปลูกไปแล้ว ได้เดือนหนึ่งแล้วครับนี่ ตอนนี้บักแตงโมแล้ง ปลูกไปได้เดือนหนึ่งแล้ว อากาศ ช่วงนี้อากาศ หนาว แล้วก็มีลมนะครับนี่ ลมก็ยังแฮงอยู่เฮ็ดให้แตงโมนี่ เจริญเติบโตช้าแหน่ เนาะ เนื่องจาก ลมบ่มีน้ำหมอก แต่ว่าตอนนี้ แตงโมก็เริ่มออกดอกแล้ว อายุเดือนหนึ่ง นี่ ผมก็ใช้วิธีแบบ ฉีดน้ำหมัก ตอนเช้า ฉีดน้ำหมัก EM เฮานี่ล่ะ ที่ผมเฮ็ดขึ้นเองน้ำ EM เฮาฉีด ทุกเช้า เอ้ยบ่แม่นทุกเช้า 7 มื้อผมฉีดเทื่อหนึ่ง นี่ดอก 7 มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง นี่เฮ็ดแบบอินทรีย์เลยนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำ ก็ใส่แต่ขี้งัวรองพื้นไว้ ตัวนี้เครือยาวแล้ว สำหรับ ผมก็คือว่าถ้าอายุเดือนหนึ่งแล้ว เพิ่นออกดอกเดี๋ยวเพิ่นสิเริ่มจ่อหน่วย สูตรของผมก็คือผมเฮ็ดแตงโมคุณภาพเนาะ จั่งใดคือว่าแตงโมคุณภาพ เครือหนึ่งผมสิจ่งไว้ เพียงลูกเดียว สิเอาแค่หน่วยเดียว แล้วที่นี่ หน่วยเดียวของผมนี่ก็คือผมสินับช่อใบออกมา ช่อใบสิได้ประมาณ7ใบนี่ นี่มึงได้ผมจะนับให้เบิ่ง นี่1 2 3 4 5 6 7หลังจาก7ใบนี่ ผมจะเอาหน่วยเพิ่น นี่เห็นบ่นี่หน่วยนี่ นี่หน่วยนี่ หน่วยนี่ ดอกนี่ เห็นบ่ นี่ดอกหน่วยนี่น่าจะ ถ้าเพิ่นผสมติดเด้ น่าจะเป็นหน่วยแรก ผมจะบ่เอาไว้ผมจะบ่เอาหน่วยที่มันอยู่ใกล้เหง้ามัน เพราะมันจะเฮ็ดให้หน่วยบ่ใหญ่บ่สมบูรณ์ มันจะติดโรคเอาง่าย ซะ มันจะติดโรคซึ่งมันบ่แข็งแรง เนาะ นี่ กำลังเกิด เอ้ย กำลังออกดอก ช่วงนี้แมงไม้ กำลังจะมาผสมเกสรให้ครับตอนเช้า ผมปลูกทั้งหมดก็ เนื้อที่ก็คือ2 ไร่ เนื้อที่2 ไร่ ปลูกแบบ อินทรีย์ อินทรีย์ 100% ครับ นี่ ก็จะมีเพลี้ยไฟลงแหน่ นี่ตัวนี้เป็นเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟผมก็ บ่เป็นหยัง ผมก็บ่ฉีดยา ก็ให้เพิ่น อันนี้ไป แต่ว่าผมก็ลองเอาน้ำหมัก ชีวภาพกับเอา ไตรโคเดอร์มาน่ะมาฉีดอยู่ เพื่อจะรักษาเพิ่น บ่ฮู้ว่าจะรักษาเพิ่นได้บ่ แต่ว่าที่เคยลองก็บ่น่าจะได้ ที่เคยผ่านมาน่ะ บ่น่าจะรักษาได้ นี่แหละครับ แตงโมแล้งของผม เดี๋ยวอีกประมาณ 10 กว่ามื้อ 10 กว่ามื้อนี่ เพิ่นก็สิเริ่มมีหน่วยน้อยออกมา หน่วยน้อยๆ จั่งจะมาเลือกเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใด ว่าสิจ่งหน่วยใดไว้แหน่ แต่ว่าตามสูตรของผมก็คือเอาไว้เครือละหน่วย เครือหลักเด้อครับนี่ ผมบ่ตัดยอด ผมเอาเครือหลัก โดยเฉพาะ ผมบ่ให้มันแตกแขนงหลาย ผมสิเน้นแต่เครือหลัก นี่เครือหลักเพิ่น นี่เครือหลัก ปีนี้มันหมอกบ่ค่อยดีเนาะ ธรรมดามันสิเริ่มออกหน่วยแล้วเด้ มันสิออกหน่วยอยู่แถวใกล้ๆเหง้ามันนี่ แต่ว่าปีนี้อากาศมันแปรปรวนหลายแฮง เฮ็ดให้แตงโมนี่ก็ บ่ดีเท่าที่ควร อากาศแปรปรวน มื้อหนึ่งหั้นมีหมอกหลายอยู่ 2-3 มื้อ บัดหลังจากนั้นก็ลมมา มื้อนี้ก็ลมมาอีก ลมแบบแฮง น้ำหมอกบ่มี ผมก็เลยได้เอา น้ำหมักมาฉีดให้เพิ่น มื้อเช้านี่ล่ะ มื้อเช้านี่ฉีดไปแล้ว รอบหนึ่ง นี่ มีแมงวัน แมง เต่าทอง แต่ว่าถ้าบ่ใส่เคมี ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยนี่ แมงเต่าทองสิบ่ค่อยเจาะ เจาะบ่ค่อยได้เด้ บ่ค่อยเกิดปัญหา แต่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยปุ๊บ เพิ่นสิเริ่มเจาะเริ่มหยังได้นะ ใบมันอ่อนโพด มันบ่เป็นธรรมชาติ แต่นี่ผัดรู้สึกว่าแมงเต่าทองมาอยู่ แต่ว่าเพิ่นกินบ่ได้ เพิ่นเจาะบ่ได้นะ นี่ครับหน่วย นี่น่าจะผสมไปแล้ว แมงวัน แมงไหม้อาจจะมาสมให้แล้ว นี่นะ อยู่ที่ช่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ที่ช่อที่ห้านี่ครับ เดี๋ยวจะคอยเบิ่งว่าเพิ่นสิสมบูรณ์บ่ ถ้าบ่สมบูรณ์ก็ตัดถิ่มครับ เอาช่อที่เจ็ด จั่งสิได้ จั่งสิเอา นี่คือแตงโมคุณภาพ เดี๋ยวจะคอยเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวอีกระยะหนึ่งผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่ก็พอดีได้เข้ามาเบิ่งในสวน มื้อนี้ได้เข้าสวนก็เลยได้มาถ่ายให้เบิ่งนำนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ